สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พบกับผมครับวันนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ Tanet Ubpatam ครับนำท่านมาพบ KOBELCO SK200 รุ่นแปด ตัวซูเปอร์นะครับ ขุดเอาคันลงมาเพื่อจะ มาทำ มาไล่ขี้เลนนะครับ ขี้เลนเยอะครับก็ขุดลอกขี้เลนขึ้นนะครับ เลนเยอะมากครับดินเป็นดินขาวๆนะครับ กับสเปคพื้นฐานของเจ้า KOBELCO SK200 รุ่นแปดนะครับตัวซูเปอร์นะครับตัวนี้ ใบแท็กแปดสิบเซนครับ roller roller เจ็ดตัวครับ carrier สองครับใบแท็กแปดสิบเซนครับ มุงกี่อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ boom arm เสริมสามแฉก ใช้เครื่องยนต์ Hino เจ โอ ห้า อี ที จี หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ ปั๊ม Kawasaki เค สาม วี ครับ ฟังเสียงปั๊มกันนะครับ เสียงปั๊มหอนนี่จังเลยครับ ดินแถวนี้ด่านขุนทดจะเป็นดินขาวๆนะครับ เก็บน้ำไม่ค่อยอยู่ครับ ขี้เลนเยอะ เอาคันลงมาครับ ขุดเอาคันลงมาแล้วก็ ค่อยๆไล่ ให้รถยืนได้ครับไม่งั้นยืนไม่ได้รถจมครับขี้เลนเยอะครับ ลงไปย่างดูแล้วครับ เมื่อเช้าก็ลงไปย่างดูแล้ว ที่ผมรอบ่ายไม่ใช่อะไรนะครับมันไม่มีร่มนะครับเมื่อเช้านี่แดดร้อนครับ ตกบ่ายมา มันมีร่ม เมื่อเช้านี้เขาก็ทำงานแค่ ชั่วโมงเดียวครับหยุดไปแล้วก็ เพิ่งจะกลับมาทำตอนบ่ายนะครับ ฟังเสียงปั๊มครับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ครับ น่าจะไม่เร่งนะครับน่าจะโหมดธรรมดาครับ ถ้าเร่งมันจะพูดปาดกว่านี้นะครับโกเบครับ แต่ฝีมือดีฝีมือดีมากครับ ไม่ได้ยินเสียงมุก ดินขาวๆนวลๆนะครับ แถวนี้ครับด่านขุนทดนะครับ เคยขุดไปแล้วนะครับ ขุดไปแล้วแล้ว หน้าแล้งก็เป็นอย่างนี้ครับ ไม่เก็บน้ำ ขี้เลนเยอะ ขุดเอาขอบลงมาเพื่อจะ มาเป็นฐานให้แมคโครยืนแล้วก็ตักขี้เลนขึ้นนะครับ มาบล็อกขี้เลนครับ ดูขี้เลนเลยครับ ดูแมคโคร มืองัดมาครับ เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยครับขี้เลน อย่างดูเมื่อเช้านี่ ถ้าลงไปนี่จมเลยฮะ ไม่ได้งานแน่ครับ มึงรอรถแมคโครอีกคันหนึ่งมาดึงแน่ ก็เลยคิดแผนใหม่ครับ ขุดเอาคันลงมาครับ อ่า ประสบการณ์จะสอนเราเองนะครับ ขับเป็นกับขับได้มันคนละอย่างกันนะครับ ขับเป็นนี่ ต้องอ่านงานให้ออก อ่านงานให้ขาดนะครับ กับขับได้นี่ใครก็ขับได้นะครับ ไม่เคยขับก็ขับได้ครับ แต่ขับได้ แล้วอ่านงานไม่ออก กินชั่วโมงเฉยๆนะครับ ถ้ารับจ้างเป็นชั่วโมงก็กินชั่วโมงเฉยๆ ไม่มีใครจ้างครับ ต้องอ่านงานให้ออก ประสบการณ์มันจะสอนงานเราเองครับ อาจารย์ผมได้กล่าวไว้นะครับ อาจารย์ผมบอกมาอย่างนี้นะครับ แน่ใจว่าก็พอหรือยังนะ